สวัสดีครับผมสาวอีสาน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สาวอีสานเห็นยัง
พาลงอ่ะ
พะโลงโรงงาน รดน้ำ รดน้ำยา
น้ำยา
โอ้นี่ก็เหี่ยวที่สาวอีสานวะ เหี่ยวดิ
อันใหญ่ไหมปลูกใหม่ โอ้โหน้ำมันดิ
ไปไปปลูกนะ
ไอ้ละปลูกนี่เนี่ย
ปลูกเพราะมันเขียว ไว้นี่ก็รดน้ำ
มา
ฮะ โอ้สาวอีสานไหม
ไปเลย อ้าว
นี่ครับปลูกเพราะมันเขียว หม่อมไม่ยอมสาวอีสาน
<laughs>
พี่มั้ย จิตแม่แม่หมด
หดน้ำแล้ว
นี่แหละครับ นี่เนาะ สาวอีสานเนาะ
<laughs> อุปกรณ์ในการปลูกมันเกี่ยว
บ้านเขา
มาทำเดี๋ยวนี้คือกันนี่จิ
ถ้าจะ หมูลูกมันจะเป็นสามเป็นสองแฉกครับนี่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 
ก็พ่อบอกมึงนั่นว่าเฮ็ดจังได๋ซะ
นี่ครับเป็นสองแฉก นี่เนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
นี่เบาเหนือเคยไปปลูกมานะครับ เราก็กดลงอีเลยเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
แล้วก็ดึงออกมาเลยครับนี่
นั่นล่ะ โอ้ยคุยอะไรเท่าไอ้
ที่จริงมันน่าจะตายไอ้สาวอีสาน
เป็นหยังค่อยวางซะ
มันหักหมดเลย
เอ้า ไอ้อย่าไปกดแฮงแม่
นี่ออกหักอีหรอ ฮะมันคือออกหักแบบนี้หรอ
หืม
หักออกดิ
เอาหักจังได๋ แย่งมัน ใช่หมดเลยก็ได้มันหลายอยู่ อืม
นี่เนาะเอาแง่งซีเนาะสาวอีสานเนาะ
อืม
กดเข้าไปแบบนี้ครับ นะ
เป็นหยังค่อยได้ปลูกไหม
เขาแกปลูกแล้วตาย
<laughs> แกว่ามีฝีมือ
มีฝีมือ อู้หนาว เขาแกมีฝีมือ
ปลูกแล้วรอบนึงแล้วเด้เนี่ยจ้ะถ้าแกซื้อมาแล้วรอบนึงตายแนวหมดแล้ว
นี่นี่สนใจเลยด้ามนี่เนาะสาวอีสานเนาะ แม่นบ่
บ้านเฮาไปพอดีผู้เดียวก็ได้เนาะพูดถึงว่าแม่นบ่
อืม เคี่ยวน้ำจ้องทำก็ได้ไหนเนาะ
ภาษาเกาหลีวันละคำที่ไอ้ปลูกอยู่น่ะ
ฟุกุมะ ฟุกุมะครับแปลว่า
โคกูมา
เออฟุกุมะแปลว่า
มันเทศมันแก้ว
มันแก้ว
โคกูมา
จนเห็น
บุ้ย
<laughs> นี่เน่าเหมือนกัน
เราก็บ่ต้องเอาทิ่มเลยโยนลงหลุมพุ่น เออสั่น เฒ่าแก่บ่อยู่
สารนิสัยพอดี
<laughs> เฮ็ดให้พวกพี่เพิ่นเบิ่งชัดๆหาพี่พี่เพิ่นอยากปลูกบ้านเรา
เนี่ยเนาะเสียบเข้าไปแบบนี้เนาะนะ
อืม เอามา ไอ้เอามากั้นไหม ใจแง่ง
ที่จริงเขาอยู่ข้างคอนโดไอ้ถ้าถ้าดินมันนิ่มนะครับดินมันนิ่มเขาเอาเสียบแบบนี้ไปเลยก็ได้
อืม
แต่นี่ตะกี้เบาเหนือแทงเข้าไปนี่ดินมันไม่ค่อยนิ่ม
อืม
นี่เขาก็ไหลลงไปเลย ดันเล็กนี่เข้าไปนะครับเนี่ยมันจะไหลลงไปเลย
แนะนำเลยจ้ะถ้าอยู่บ้านเราถ้าพูดถึงว่า นาหรือที่เป็นดินทรายบ่รู้สิเฮ็ดหยัง ปลูกมันแก้วเลยเด้อจ้ะเนาะ
เนาะ
เป็นดินทรายน่ะปลูกมันแก้วเป็นหัวดีดี
นี่
ผมคือเท่เหรอ
ห่วย
เฮ้ย
ลูกสาวนาเนาะ
คุยเลยใช่ หดน้ำให้ซื่อๆบางหันถ้าบ่หดน้ำมันแข็งเป็นหินหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ขี้ดินนะ
แมงออกวะ
ย่านบ่พอติ
เก็บเอาไปแกงเนาะสาวๆเนาะ
อืม
มีคุณประโยชน์ดีเด้
ถ้ามันงามอะไรก็ได้แกง ถ้าบ่งามก็หมดสิทธิ์ละ อืม
นี่ครับ วางนี่ก็เสียบเข้าไปเลย นี่มันก็จะดัน ที่จริงถ้าแบบนี้ดันเข้าไปเลยก็ได้ไหนเนาะเนี่ยเนี่ย
อืม
ดันเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้
แต่จะพยายามอย่าให้มันหักเลยจ้ะ
อืม นะครับ นี่กดเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดันลงไปกันเลยก็ได้ครับนี่
อืม
นี่มันก็จะดันไปกับ
ถ้าอยู่บ้านเราน่ะเป็นขี้ดินทรายปลูกหยังก็บ่งามปลูกมันแก้วเลยจ้ะ
เล็กนี่เลย
หัวหลายพร้อม ภาษาเกาหลีว่าละสองคำ เอ้า ให้ให้อีกคำหนึ่ง อันนี้
บอกไหม
มันฝรั่ง มันฝรั่งภาษาเกาหลีคำจาจ้ะ คำจาคือมันฝรั่ง
ภาษาเก่ง ภาษาเก่งเกาหลีภาษาเกาหลีนั่นพักขนาดเด้
อืม คำจาแปลว่ามันฝรั่ง ถ้าภาษาเหนือก็มันอลู
ใส่ซะ
ภาษาอีสานก็มันฝรั่งพู้นแหล้ว โอ้ย สร้างว่าซะเด้
นี่โอเคนี้ผมได้ไปซื้อนี่นะ
เอาแล้วไปเอามาจะใส่เสร็จ
ไปตัดมามันคืองามได้งามกว่า
มาบาปแล้วแหละเราก็ไปซื้อมาแล้ว เราซื้อมาพร้อมก้าวของพริกไงดิ
พี่มาพี่ เสียบเข้าไป
ต้นมันเกี่ยวต้นนั้นคือทันทีได้ตายแล้ว
เซ่
นั่นเนาะ
ที่เป็นล้ม
บ้านเฮาที่จริงเพิ่นปลูกแบบจั่งใดบุน่ะเพิ่นปลูกแบบซี้บ่
เอ็มสิละ บ้านเขามันมีพยางไปนี่
เอาก็นั่นล่ะที่บ่มีผ้ายางน่ะ
เอาขุดดินถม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 เลยอ่ะ
ถมรากน่ะ
เออ ดีดีเนาะนี่เนาะ
อืม มื้อไปบ้านยามอ้ายรวยไปบ้านอ้ายก็ซื้อนี่ไปนำไว้ผูกมันเกี่ยว <laughs> ซื้อไปบ่
ไปซื้อไปเหรอ
บ้านเฮาแบบผลิตเองก็ได้ดอกอย่ามาซื้อไปเถอะเขาจะไปอ้ายขึ้นเคียงหรอกเขาว่าอ้ายพกอาวุธ เมื่อยบ่
อืมนิดหน่อย
โว้ย ซะละคนอ้วนน่ะ เฮ็ดหยังคราวเดียวก็เมื่อย มื้อนี้เฮ็ดงานในโรงงานแล้วก่อนเวลาอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ ไม่ต้องมาเป็นภารโรงทางนอก
ต้องมาทำงานสวน
บางโรงงานถ้าเขาแล้วแล้วเขาก็ได้เลิกงานเลยก็มีเด้เนาะ แต่ของเฮานี่ของบ่าวเหนือกับสาวอีสาน ถ้าอยากเลิกเลยก็เลิกได้คือกันจ้ะเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นบ่ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้หรือมื้ออื่นก็ได้ แต่ก็เข้าห้องไปก็ บ่คือ
ไอ้ออกมาเนี่ยเถ้าแก่ไทย
อืม ไป ลุกเข้าไปอีกแล้ว Fighting
เมื่อย
ตุงตุง
อ้วน
<laughs>
หยัง
ตุงตุง บ่าวเหนือตุงตุง อุ๊ยอุ๊ย หงายหลังลงพุ่นซะล่ะ
นี่เปลี่ยนอยู่ด้วยนี่เนาะ
อืมใส่ก็ใส่แทรกข้างๆเอา พี่ดิ พี่ดิ นี่ อืม มาแล้วเฒ่าแก่ ถามข่าวปลูกมันแก้วติซั่น
이거 얼마예요? 이천 원?
พูด อืม สองพันพุ่นนี่แหละเนาะจากบาทน่ะ
หกสิบบาท
น้อยปลูกมันเกี่ยวนะหกสิบบาทพุ่นนี่แหละจ้ะเป็นเงินเป็นทองจ้ะบุ แล้วเลยสิ
ไปแล้ว
อีกอย่างอัน
감자 원래 이렇게 크는 거야?
<laughs> 이뻐요 감자.
어, 잘 큰데.
<laughs>
여기 두 개는 안 나왔어. 감자 얼마나 나올려나? 이만, 어, 꽃도 폈네.
อืม อืมมาสิไปเอาสายยางมาหดน้ำ
ไปปิดเลย
มา มาหดน้ำกันติ
이거 치 아
คิกอาว่าเมน อ่ะ
여기, 여 기 공사한 아저씨가 만든
อืม
이거요? 아저씨 줘요?
진짜 같네.
<laughs> ของปลอม อ๋อ สาวสารหดน้ำก่อน
อยากเล่นน้ำ
บ่เหลว
หน้าที่ หน้าที่รองจากโรงงานก็คือต้องเป็นภารโรง
นั่นแหละครับฝากคลิปนี้ด้วยสายสารเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาว่างกันเลิกงานละสายสาร
วิธีปลูกมันแก้ว
บอกกับพี่เนาะ ขอให้พี่
ขอให้พี่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับบ่าวเหนือกับสาวอีสานไปโดนๆนะจ๊ะ
ครับ
บ่าวเหนือกับสาวอีสานจะพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีที่สุดเนาะช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะ
ได้ทายแค่นี้เนาะ
อืม
ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปเราเหนือสายสารนะครับผมขอบคุณครับสายสาร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ